ฟินฟินกับมะระยัดไส้หน่อยครับ ยัดไส้หมูสับครับมะระยัดไส้ เมนูสุดโปรด หมูสามชั้นผัดพริกแกงอีกแล้วครับพี่น้องขายดิบขายดีครับ ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับเมนูนี้ครับ กำลังเตรียมแครอท ทำอะไรครับเมนูแครอท
ผัดผักรวมมิตรครับ
ผัดผักรวมมิตรนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังผัดอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ผัดค่ะทอดค่ะ
ใช้น้ำมันใหม่ทุกวันนะครับพี่น้อง เมนูทอด
เมนูทอดค่ะเมนูทอด
เมนูทอดที่ห้ามชิมนะครับเพราะว่าชิมมันจะขายไม่ได้นะครับ <laughs>
โอ้ ชิมไม่ได้ ต้มยำปลาช่อนเดี๋ยวค่อยมาทำ
ต้มยำปลาช่อนใช่ไหมครับ
นี่ครับยังยังไม่ได้ทำแกงส้มดอกแคก่อน ส้มดอกแคค่ะเตรียมก่อน
ตอนนี้ถนนยังไม่มีคนเดินเลยนะครับ มีลูกค้านั่งรอคนหนึ่งครับ ยังมาไม่ครบทีมครับลูกค้าครับ
มาเยอะมา
ร้อยหนึ่งพอไหม เก้าสิบบาท ให้มันให้มันเป็นร้อยหนึ่งพอดี
เอาไม่ใส่เลยนะ เอานะ
ทำกันสองคนนะครับแม่ค้า คนหนึ่งเตรียมอาหารคนหนึ่งทำกับข้าว เสร็จไปแล้วที่อย่างสองอย่างครับ
อืม จะบอกไอ้น้อยด้วยนะไม่เป็นไร
มีเสร็จไปแล้วสองสามเมนูนะครับ ช่วงเตรียม กับข้าวรอลูกค้าครับเสร็จไปแล้วสองสามเมนู หมูสามชั้นผัดพริกแกง น่ากินป่ะพี่น้อง
เมนูเด็ดครับ
แกงส้มอายทวนๆเลยครับ แกงส้มดอกแคครับใส่ผักกาดขาวนำนะครับ โอ้น่ากินมากครับสดร้อนๆนะพี่น้องฟ้ามากนะพี่น้อง ต้มจืดมะระครับต้มจืดมะระ เสร็จไปสองสามเมนูครับ อันนี้กำลังปรุงอยู่ครับ เมนูทอดอยู่ครับ น้ำดื่มก็บริการตนเองนะครับน้ำดื่มครับเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับน้ำดื่มครับ ของหวานก็จะมีให้กล้วยนะครับ ไม่ได้ใช้ฟรีนะครับหวีละ สี่สิบบาทนะครับหวีละสี่สิบบาทกล้วย นี่ผมเดาเอานะ
ก็หวีเท่าไหร่นะสามสิบบาท
หวีละสามสิบบาทแล้วก็กล้วยน้ำว้า ของหวานก็เหมือนเดิมครับมีทุกวันเมนูเดิมเลยครับ เสร็จก่อนเพื่อนเลยครับคือหมูทอดวุ้นเส้นครับ หมูวุ้นเส้นทอดครับ เมนูที่จะรอขึ้นกระทะครับ หั่นผักไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผักบรอกโคลีดอกผักกาดแครอท อันนี้ก็เป็นฟักทองนะครับ อันนั้นก็เป็นเห็ดหูหนูนะครับ
ผัดหมูครับ เขียวหวานไก่ครับ
ปลาทอดก็เสร็จไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ปลานิล ทอดเหมือนเดิมนะครับเสร็จไปแล้วครับ ของทอดครับ ก็ปลาดุกทอดก็เสร็จไปแล้วครับตัวละสิบบาทเองครับปลาดุก ส่วนปลานิลเมื่อกี้ก็สิบห้าบาทนะครับ
อุ้ยน้ำหมด อันนี้ต้องใส่
ปลาสวายทอดก็ทำได้หลายเมนูนะครับ
แกงคั่วก็ได้
ปลาสวายของเราทอดก็ได้แกงคั่วก็ได้นะครับชูชีก็ได้นะครับ แต่ทอดจะอร่อยนะครับ สวายทอดพี่น้องเสร็จแล้วครับเหลืองอลามเลยครับ พักน้ำมันก่อน มีอยู่หกชิ้นเจ็ดชิ้นนะครับ
มา แกก็มั่วสี่หกแปดเก้าชิ้น
รีบมานะครับ มาช้าอดนะครับ
ทอดหลายอย่างนะครับแต่อย่างละ
ชิ้นเท่าไหร่ครับปลาสวายทอดครับ
สิบ สิบห้าบาทค่ะ
สิบห้าบาทครับ ฟักทอง ล้างฟักทอง แกงหมูฟักทองครับ เหลืองอร่าม กินแล้วรวยครับ เหลืองทองเลย พะโล้เสร็จไปเรียบร้อย หม้อเบอร์สามของเราก็รอแล้วครับ
เบอร์ห้า
รอฟักทองลงไปนะครับ
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
ฟักทองเหลืองอร่ามชิมแล้วอร่อยครับพี่น้อง ปลาสวายทอดก็เสร็จไปแล้วครับเรียบร้อยของทอดครับ
ยกไป รับ ยกรับเลย
เหมาเลยครับ ไปแล้วครับ เสร็จหมดแล้วครับของทอดครับ มีอยู่สามอย่างครับสี่อย่างวันนี้ของทอด
อย่างสี่อย่างห้าอย่าง
อันนี้ก็อาหารว่างครับ ว่างจริงๆครับ หม้อไม่มีอะไรเลยครับ ลูกค้าประจำมากินแล้วครับ วันนี้รอกินต้มปลาอยู่ครับ หม้อต้มยำปลาของเราก็เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ จากอาหารว่างก็มี น้ำมีตะไคร้หัวหอมใบมะกรูด
มีเครื่อง
พร้อมแล้วครับ ต้มยำปรุงปลาครับปลาช่อนครับ
มีเครื่องต้มยำเนี่ยก็ได้อย่างนี้
ต้มยำปรุงปลาช่อนของเรา ใส่เครื่องลงไปแล้วครับ หอมนะถ้ามันเดือดขึ้นมานะครับโอ้เพิ่งติดแก๊สครับยังไม่เดือดครับ เมื่อหน่อยนะครับเพราะทำตอนกลางคืนครับ ตีสี่ตีห้าครับเตรียมอาหารให้ลูกค้าครับสิบโมงหมดแล้วครับ ใส่เห็ด นางฟ้าลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ไปให้ไปก่อน ไปไปก่อนนะคะ
ใส่เห็ดไปก่อนปลาอย่างนะครับ
กว่าจะได้ทำ
มันไม่เห็นนะครับมืดครับ
ปลามืดมากเลยนะคะปลา
ล้างปลาแบบมืดๆเลยครับ
มืดมืดแบบ
ตอนนั้นกำลังล้างปลาอยู่ครับพอดีมันมืดไปหน่อยครับเพราะแสงไฟไม่ถึงนะครับ
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะครับล้างปลา
นั่นไงครับ ล้างปลาหรือไปงมปลามาครับ <laughs> ปลาเพิ่งงมขึ้นมาใหม่ๆครับ คนไทยไม่รู้หรอกครับว่างมปลาคืออะไร
ไม่รู้จักหรอก คนไทยอ่ะ
ลูกค้าก็มารอกันเต็มเลยครับขนาดกับข้าวยังไม่เสร็จเนี่ยครับ จะไม่ให้ขายดิบขายดีได้ยังไงนะครับพี่น้องหมดเร็วนะครับ รีบตื่นมานะครับเร็วๆนะครับพร้อมแล้วครับ
ถ่ายคนเออถ่ายคนซื้อด้วยถ่าย
อืม
ถ่ายคนซื้อ คนซื้อเยอะมากเลย
ทยอยมันมาเรื่อยๆนะครับลูกค้า ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ
ตัวเองถามเขาเหรอ เหรอ จวดจวด
ใส่ปลาลงไปแล้วครับ
เดี๋ยวเนื้อมันลงนะครับ
ล็อตที่สองครับเนื้อมัน
นี่ครับ
จะได้สดร้อนๆนะครับ
จัดไปเลยครับ
กำลังร้อยองศา
เดือดเลยนะครับ
ชิมหรือยังครับเนี่ย
เราจะชิมละ
ชิมต้มยำนะครับว่าเปรี้ยวหรือเปล่าครับ
ว่าอร่อยหรือเปล่า
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับใส่ใบกระเพราลงไปเลยครับ
เมื่อก่อนนะใส่ยอดมะขามนะ ชิมด้วยกัน
ชิมก็ต้องหันหลังนะครับ
ว่าอร่อยแล้ว
ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าครับแต่เขาบอกว่าแซ่บยั่วๆเลยครับ หอมเลยครับ คนถ่ายได้กลิ่นหอมเลยครับ
ไม่โอเควะ
โอเค
ต้องดูทุกขั้นตอนเลยใช่ไหม
อ้าวเอาไปเรียบเรียงไง
อันไหนสวยเราก็เอาอ่ะนะ
เทลงหม้อแล้วครับ ต้มยำปลาช่อนครับ ปลามุดน้ำไปเลยครับ ไปเลยครับเตรียมขายเลยครับ
เดี๋ยวเอาพริกทอดโรย
พร้อมขายครับพร้อมขายต้มยำพุงปลาช่อนกับหัวปลานะครับ พร้อมขายแล้วครับพร้อมขายแล้วครับ
เรียบร้อยครับ ต้มยำต้มยำแกงส้ม เต็มแล้วเหลือแค่นี้เนี่ย
วันนี้กินอะไรครับ
มาละต้มจืดมาละ
ต้มจืดมะระนะครับ
ต้มจืดมาละยัดไส้
กินแบบนอกมือเลยนะครับ <laughs> แกงเขียวหวาน
ขิงเอาไหมพี่ ก็โออยู่นะพี่
อันนี้ปลาอะไรครับ
จ้าปลานิลครับ
ดินตั้งตรงนี้
ไม่สุด แล้วก็อะไรอีกครับพี่ จ้าพี่พอแล้วเหรอ ไข่ ไข่พะโล้แกงเขียวหวานมะระสองชิ้นแล้วก็แกงขี้เหล็กใช่ไหมผัดขิงเอาไหมผัดขิงเอาไหมคะ ผัดขิงไม่ อ๋อมีค่ะเป็นผักรวมนะพี่ นี่กะหล่ำผัก แกงส้มหนึ่งเขียวหวานหนึ่ง แล้วก็มะระสองเป็นเป็นสี่แล้วก็แกงฟักทองใช่ไหมพี่เป็นห้าเนาะ ห้า ถ้วยได้อยู่นะพี่แต่ค่อนข้างจะ
แกงฟักทองกินอยู่จ้ะ กินแล้วแกงฟักทอง
ก็ก็ก็ไม่เท่าไหร่
อย่างมะเขือกินเมื่อวานนี้
พี่จะเอาไหม
อะไรแกงฟักอ่ะ
แกงฟักทองครับ อะไรหล่นคิว
ตังหล่นครับ
เดี๋ยวนะ แกงฟักทองแกงฟักทองหนึ่งต้มจืดสองมะระเป็นสามนะสี่ สี่แกง แกงเท่ากับห้าถุง เดี๋ยวนะพะโล้ด้วยไม่ใช่เหรอพี่ ก็เป็นหก
พะโล้เขียวหวานฟักทอง
พะโล้เขียวหวานต้มจืดสองแกงฟักทอง
มะระสองชิ้น
เป็นหกใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่สี่มะระ ห้าขี้เหล็ก
เก่งยัง
อ่าผัดผัก
มีต้มจืดสอง
ถ้าต้มจืดสองก็ใส่ถุงเดียว
พะโล้ก็หนึ่งก็เป็นสามไง ก็นับเป็นชิ้นไง
เออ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 สามสามสี่ห้าเออ สี่ห้าฟักทองปลาทู
ขนม สองร้อยสิบบาทค่ะพี่
ผัดผักที่เขาไม่เอาเหรอ
อะไรนะคะพี่ ปลาทูไม่มีค่ะวันนี้เมื่อวานหนูทอดไปจ้า ค่ะ
ขายออนไลน์ด้วยนะครับ
จ้า
โทรมาสั่งได้ครับ
เหรอ
ไม่เอาไม่ได้บอกเขาเพราะมันยังไม่ได้ทำ
ลูกค้าโทรมาสั่งครับ
เอาที่บอกอะนะแกงเขียวหวานแกงฟักทองสอง สามสี่มะระใส่มาถุงเดียวก็ได้สี่ห้า ห้าห้านั่นน่ะ
มีอะไรนน อ๋อ นึกว่ามีอะไรพิเศษ
เดินเล่นเกมอยู่
เธอมาหาไฮโลเล่นเปล่า แกงฟักทองนะครับเหลืองอร่ามเลยครับกินแล้วรวยครับ โทรมาสั่งครับ ครับ มาแล้วสองถุงครับถุงละสามสิบบาทครับ
มะระหกสิบค่ะ
มาลาตักหกสิบครับก็สั่งหกสิบ
ต่างชิ้นละ
สั่งพิเศษครับ ส่วนถุงเล็กถุงละสามสิบนะครับ โลครับพะโล พะโลก็ถุงละสามสิบครับ
พะโล้ต้มจืดสามสี่แกงส้ม ห้าเขียวหวานหกฟักทอง
อ่าแกงส้มด้วย
หกสามสิบแปดนี่แหละเจ๊เขาจะพูดนั่นเขาเนี่ย หกสามสิบแปดเจ็ดสามยี่สิบ
จดสิครับ
หก ไม่เวลาเราบอกมันอะแทนที่จะจด
จดสิครับ
นะ ก็มาพูดตามเลย
ลายลักษณ์อักษรสิครับหลักฐานไปไหนครับ
โอ้ทำไมมาแต่พระแต่ดึกแต่มืดแต่ดึก
แกงส้มนะครับ
มาแล้วกระดาน
ขายดิบขายดีนะครับลูกค้าโทรมาสั่งครับ
แปดสามยี่สี่สองร้อยสี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เนี่ย
เรียบร้อยครับ
หนึ่งสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดแปดสามยี่สี่
ช่วยๆกันคิดหน่อยครับ คิดตกขาดทุนนะครับ เรียบร้อยครับนี่ลูกค้าโทรมาสั่งนะครับ <coughs> แกงส้มแกงเขียวหวาน ผัดฟักทอง ต้มจืดมะระ ไข่พะโล้นะครับ กล้วยหนึ่งหวีนะครับ พร้อม ใส่ถุงไว้รอลูกค้าเลยครับลูกค้ามาถึงก็หยิบไปเลยครับ เรียบร้อยครับ สวายทอดเราก็เสร็จแล้วครับชิ้นละสิบห้าบาทนะครับ ปลาดุกทอดเหมือนเดิมนะครับ สิบบาทครับปลาดุกทอดครับ ปลาลินก็สิบห้าบาทนะครับ มีไข่ต้มนะครับ ไข่ต้มนี่ถุงเท่าไหร่ครับ
ห้าครับ
ไข่ต้มนี่ถุงละสิบห้านะครับ น้ำพริกครับมีน้ำพริกด้วยนะครับ
น้ำพริกสิบบาท
น้ำพริกก็สิบบาทนะครับน้ำพริก ไปแล้วครับ
ไปทำงานต่อแล้วครับคนถ่ายคลิป
ลาท่านผู้ชมหน่อยครับ ไปแล้วคร
สวัสัดีค่ะบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ
บ